สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง KhamJaon อีกครั้ง โอเค วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆย่อ YouTube นะครับ หรือว่าการหุบจอ YouTube ให้มันเล็กลง แล้วเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ หรือในทางภาษาทางการของระบบ iOS เขาเรียกว่า Picture in Picture นั่นเองนะครับ โอเค วิธีการนะครับ วันนี้เราจะใช้แอป YouTube เลยนะครับ เป็นตัวเปิดแบบย่อนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอยู่ 2 อย่างก็คือ 1 เลยก็คือให้เพื่อนๆไปที่ App Store นะครับ หลังจากนั้นให้ดาวน์โหลดแอปชื่อว่า Scriptable นะครับ Scriptable อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดลงมาเลย โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็หุบไปนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ใต้ description นี้นะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่เว็บ Shortcut Gallery นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลด YouTube PIP ซึ่งเป็นตัว Shortcut ใน iPhone นะครับ ก็ให้กด Get Shortcut เลยนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะเด้งไปที่ตรงหน้าแอป Shortcut ของเรานะครับ แล้วมันก็จะติดตั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรากด Add Untrusted Shortcut นะครับ โอเค อันนี้คือ 2 ส่วนนะครับ 1 คือแอป Scriptable 2 คือ YouTube PIP ที่เป็นตัว Shortcut นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงในส่วนของ Shortcuts นะครับ แล้วก็ให้ตรงนี้นะครับ Sharing Security นะครับ ให้เพื่อน on ไว้ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเค แค่นี้ครับ เราก็จะเปิด YouTube แบบย่อได้แล้วนะครับ โอเค ลองดู เราไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็เลือกเปิดคลิปมาสักคลิปหนึ่ง อย่างตรงนี้นะครับ เราจะให้มันย่อลงใช่ไหมครับ ให้เรากดไปที่แชร์นะครับ แล้วก็เลือกไปทางขวา กดไปที่ more หรือจุด 3 จุดนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า YouTube PIP ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราแตะไปทีนึง แล้วเราก็ เขาก็ตัว Scriptable ก็จะบอกว่าให้เราอนุญาตให้ Scriptable ทำงานได้หรือไม่นะครับ เราก็กดโอเคไปปึ๊บ มันก็จะรัน YouTube ขึ้นมา แบบย่อลงแล้วเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะสไลด์ไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ขยายได้ เลื่อนไปข้างบนได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ง่ายๆ ปัดไปขวาซ่อนไว้ก่อน เปิดกลับมาอะไรประมาณนี้ครับ เราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ต่อไปนะครับ ไปเล่น Facebook หรือว่าอื่นๆนะครับ Instagram โน่นนี่นั่น ก็โอเค ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับ See you.